若就一点偏爱，遥远一个我。
เจ้ารู้หรือไม่ สำนักจินอู่นี้มีความเกี่ยวพันอะไรกับตำหนักรัตติกาล หลายปีก่อน สัตว์อสูรก่อความวุ่นวาย ประชาชนใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ยามนั้นมีบุรุษคนหนึ่งก้าวออกมา นำสี่พรรคใหญ่ล้อมสังหารสัตว์อสูร หลังผ่านศึกสงครามเป็นเวลานาน ในที่สุดสัตว์อสูรที่ก่อความวุ่นวายก็ถูกกำจัดไปจนหมด
พระนางหมายถึงผู้ก่อตั้งสำนักจินอู่มู่จิ่วโจวเหรอ
ถูกต้อง เขาอยู่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของแผ่นดินใหญ่เฉียนหยวน คนเดียวที่ฝึกไปถึงระดับเซียนปราณ คนที่ใกล้เคียงกับการสำเร็จเป็นเซียนที่สุด
แต่หม่อมฉันได้ยินว่าเขาได้ล้มเหลวในระหว่างฝึกบำเพ็ญเป็นเซียนจนท้ายที่สุด วิญญาณต้องดับสลายไม่ใช่เหรอเพคะ
โมจิ๋วโจวมิใช่ฝึกบำเพ็ญล้มเหลว แต่ถูกคนเข้าขัดในเวลาที่สำคัญที่สุด
คือผู้ใดกัน
เทวราชันจินอู่ เจ้ายอมรับความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ ยังไงใครจะคิดล่ะว่า เทวราชันสำนักจินอู่องค์ปัจจุบัน ผู้ปกครองแผ่นดินใหญ่เฉียนหยวนจะทำเรื่องเช่นนี้ไปได้
ทำไมเป็นเช่นนี้
ตอนนั้น มู่จิ่วโจวเลือกไว้สองคนที่จะมาช่วยเขา ปกครองแผ่นดินใหญ่เฉียนหยวน คนหนึ่งคือเทวราชันองค์ปัจจุบัน อีกคนก็คือจอมมารของตำหนักรัตติกาล มู่จิ่วโจวปราดเปรื่องมาทั้งชีวิต แต่ในเรื่องนี้กลับมองคนผิดไป เทวราชันจินอู่ใช้การเสแสร้งเป็นคนดีของตน กลายเป็นผู้ปกครองแผ่นดินใหญ่เฉียนหยวน เขาแสร้งเป็นคนดีนานถึงสิบปี แต่กลับเล่นตุกติกยามมู่จิ่วโจวจะสำเร็จเป็นเซียน
เรื่องเหล่านี้ทำไม ไม่เหมือนที่หม่อมฉันทราบมาตั้งแต่เล็กเลยล่ะ เทวราชันเทวราชันจะทำ
ธรรมะกับอธรรมล้วนถูกกำหนดโดยผู้ชนะ สำนักจินอู่ไม่จำเป็นต้องเป็นธรรมะตำหนักรัตติกาลก็ไม่แน่ว่าเป็นอธรรม
เช่นนั้นเทวบุตรเขา
จินหลิงยวนเป็นลูกของเขา แต่สักวันก็จะต้องรู้ถึงอดีตอันโหดร้ายนี้แต่ข้าเชื่อว่า เขาจะต้องเป็นเหมือนกับเจ้าเลือกทางที่ถูกต้อง นี่คือสาเหตุที่ข้าพยายามสนับสนุนพวกเจ้าให้อยู่ด้วยกัน ชิงหลวน บัดนี้เทวบุตรหลงเสน่ห์เฟิ่งอู่ มีเพียงเจ้า เรียกสติเขากลับมาได้
หม่อมฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังต่อให้ต้องทุ่มสุดกำลังจะต้องกำจัดเฟิ่งอู่ขจัดมารพิทักษ์ธรรม